พุ่มใหญ่เลยนะพี่น้องนะ ตอนนี้นะประมาณเมตรกว่าเกือบ2 เมตรล้นกิ่งกระชับกิ่งเข้าไปแล้วนะครับก็จะเหลือ จากเมตรกว่านะ น่าจะเหลือไม่ถึงเมตรแล้วแหละ ขุด สำเร็จเสร็จแล้วนะพี่น้อง ทำการตัดรากแก้วแล้วนะพี่น้องนะ นี่ขออภัยที่เห็นเท้า สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ทำการขุดตะโกเหมือนเดิมนะพี่น้องช่วงนี้ไม่มีอะไรนอกจากตะโกเลย คือปากกากองอะไรก็มีนะที่บ้านผมเขาเรียกนางแย้มอ่ะแต่เป็นไม้นอกกระแส ว่าจะหาโคตรกระถินก็ยังไม่เจอต้นสวยถูกใจนะกระถิน นี่ต้นนี้ตะโก เป็นตะโกที่ผมเคยมาตัดแต่งทิ้งเอาไว้ มานานแล้ว ทุกคลิปเนาะเขียวเนาะต้นไหนก็ตัดแต่งเดี๋ยวมาดูหลักฐาน พุ่มใหญ่เลยนะพี่น้องนะ ตอนนี้นะประมาณเมตรกว่าเกือบ2 เมตรเพราะว่ายังไม่ทำการ กระชับพุ่มกระชับกิ่ง เมื่อก่อนต้นมันใหญ่ป่าพวกนี้ไม่ต้องว่า ยังไงล่ะร้อนตัวเนาะพี่น้องเนาะไม่ใช่ว่าจ้องจะมาทำร้ายป่าเด้อพี่น้องนี่เห็นไหมรอยผมตัดเขียงเอาไว้เนี่ย ผมตามนิสัยผมอะผมจะชอบตัดทดอะไรทิ้งไว้ ป่าพวกเนี้ยเดี๋ยวก็กลายเป็นไร่มันไม่ใช่ป่าแบบ ไม่มีที่ไม่มีเจ้าของนะแล้วตอนเนี้ยเจ้าของเขาเริ่มกลับจาก กรุงเทพกลับจากที่ทำงานเพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะเขาก็เริ่มกลับมาเนอะจะเห็นว่าป่าติดกัน นั่นก็กลายเป็นไร่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นป่าตะโกแบบนี้แหละพี่น้อง ผมก็แต่งไว้เป็นร้อยต้นนะตัดทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ห่วงก็คนรู้จักกัน อันไหนใช้ได้ก็ขอเขาไว้ หมายถึงว่าขอเขาตัดอ่ะเขาก็ ส่วนหนึ่งเขาเอาไว้ทำฟืนนะพี่น้อง ลักๆอ่ะ อันไหนนั่นเราก็ขอเขาไว้ นี่ก็เหมือนเดิมครับสไตล์เดิม ก็ไม่รู้จะนำเสนออะไรพี่น้องอะเนาะ ก็คนขุดไม้ขายหาไม้ขายก็ต้อง นี่แหละก็ทำสักคลิปไอ้การขุดไม้ขุดอะไรนี่แหละ บ่นให้ฟังไปเรื่อยตามภาษา กระชับพุ่มเหมือนเดิม เคยกระชับไปหลายรอบแล้วครับพี่น้อง เนี่ย หนาไม้มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะ เนี่ย นี่ตะวันออกตะวันออกอยู่นู่นตะวันตกอยู่นี่ แต่ว่าหนาไม้อยู่ฝั่งนี้ มาดูโคนต้นกันก่อนอะ นี่ โคนต้นใหญ่ๆ อุ้ยหนามเล็บเหี่ยวพี่น้องเลย นี่ อันนี้เครือ เขาเรียกเครืออะไรไม่รู้ เครือหัวด้วนเนี่ย แต่ไม่ใช่เครือสลิดไม่ใช่เครือตังหยานหรอก นี่ เนี่ยรอยที่ผมมากระชับเอาไว้เห็นไหม เนี่ย รอยผมตัด เนี่ย ทรงมันจะอยู่ประมาณนี้ด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมตัดกระชับคุ้ม คลิปนี้อาจจะต้องมีการฟันป่าสักหน่อยเด้อพี่น้องเนี่ย ทั้งนางแย้มทั้งไอ้หนามเล็บเดี่ยวโอ้โห เนี่ยกว่าจะได้แต่ละต้นพี่น้อง มันก็ไม่ได้ นั่งคุดง่ายสบายไปทุกต้นหรอก บางต้นก็ต้องมีการอย่างนี้บ้างแหละ จะไม่ค่อยอยากฟันมันเท่าไหร่หรอก ไม่ได้ โลกสวยอะไรหรอกขี้เกียจ <laughs> เหยียบพลอยมันพ้นพลอยมันนั่งคุดได้กันแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ ได้แบบไหนยังไงจะคุดได้ยังไหม เอาละครับพี่น้องหลังจาก ทำการนี่ ล้นกิ่งกระชับกิ่งเข้าไปแล้วนะครับก็จะเหลือ จากเมตรกว่านะ น่าจะเหลือไม่ถึงเมตรแล้วแหละแต่ผมว่าด้านนี้นะ น่าเปลี่ยนมาเป็นหน้าไม้นะพี่น้อง มองอย่างนี้พี่น้องอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ อย่างที่เห็นนั่นแหละเพราะว่ามัน มีไอ้มันไม่มี backdrop มันไม่มีไอ้ ฉากหลัง เดี๋ยวจะรีดใบ ดูโครงสร้างคร่าวๆคือฝั่งนี้จะเห็นกิ่งมันเยอะไง เนี่ย จะเห็นโครงสร้างของกิ่ง อันนี้ก็จะเป็น หลายลำ ผมว่าจะเอากิ่งนี้ออก เนี่ยกิ่งนี้มันก็จะเทมาฝั่งนี้ นี่ ก็ไปต่อเขียงข้างบนนี่กันอีกสักนิดหน่อยเนี่ยต่อ เรียงยอดอีกนิดหน่อย ก็น่าจะโอเคอยู่นะสำหรับตะโกโครงสร้าง คือถ้าจะหาสวยเทพๆเหมือนเทวดาเลี้ยงให้ทุกต้นมันก็คงลำบากนะพี่น้องนะ เนี่ยต้นนี้ก็ ถือว่ามีโครงสร้างเก่าแก่อยู่แล้วนะ มีกิ่งก้านไป เนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวลองลิดใบดูดิ หลังลิดใบออกแล้วก็จะได้เห็นโครงสร้างของไม้ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็จะเป็นไม้ พุ่มๆกลุ่มกออย่างว่าเนาะต้องเข้าใจว่านี่มันไม่ใช่แบบบอนไซ ทดข้อต่อเขียงไม่ได้เป็นการแบบ ขุดตอบอนไซเอาไปเลี้ยงไล่สเตปไล่สเกลกันมันเป็นไม้ แคระไม้โจ๊บป่าไม้โครงสร้างป่าอะไรก็ว่ากันไป นี่แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับโจ๊บป่า 100% คือมันก็ต้องมีการไปต่อยอดส่วนเขียงที่รอยตัดใหม่เนี่ย คือนี่น่าจะประมาณสักปีกว่าละ2 ปีแล้วมั้งที่ผมไม่ได้เข้ามาป่านี่อ่ะ เพราะว่าผมช่วงนั้นก็ออกหาขุดได้ตะโกใต้ดิน ก็ตะโกแคระผมก็นานๆที่ขุด ผมจะขุดตะโกแคระก็ เมื่อมีออเดอร์มีคนสั่งมีคนชอบ แต่ถ้าตามใจผมขุดเองถ้าไม่ติดอะไรนะผมก็จะไปหาตะโกใต้ดินตะโกทดข้อต่อเขียง ตอนแรกว่าจะเอาฝั่งนี้เป็นด้านหน้า ดูแล้วมัน ยังไงพี่กลนะพี่น้องเนาะมันไม่สวย เนี่ยที่มองที่เคยอ่านมาไม้เอาไว้นะเห็นไหมรอยผมตัด รอยตัดไว้เนี่ย นี่ก็รอยตัดไว้แล้วมันแตกใหม่ เอาด้านนี้เป็นด้านหน้าผมว่าจะสวยกว่า สวยกว่านะในความคิดมุมมองของผม แต่ว่ากิ่งโน่นต่ำลงไปหน่อย ถ้าเอาออก เอาสองลำนี้ออก ไม้มันจะดูแหว่ง <laughs> อ่ะ นี่คุยกันแบบว่ายังไม่ได้เห็นรากฝอยเลยนะพี่น้องนะ ไม่รู้จะมีรากฝอยโอ้มีอยู่ด้านบน คงจะไม่ต้องขุดลึกเท่าไหร่ พอจะมีอยู่ คนไม่กิ่วก็น่าจะใช้ได้นะเนาะสำหรับคนที่ชอบ ไม้แบบ เอาไปเลี้ยงง่ายๆจบไวๆเดี๋ยวขุดแล้วค่อยมาคัดกิ่งกันอีกทีนึง ว่ากิ่งไหนควรเอาออกไม่ควรเอาออกบางทีเราตอนเนี้ยเรารีบตัดออกแล้วนี่ พอเราขุดขึ้นมาแล้วเราเอียงองศาเอียงมุมหามันอาจจะได้ทรงที่ดี โดยที่ โอ้กิ่งนี้ไม่น่าตัดเลยว่ะ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวตอนนี้ก็ขุดสภาพนี้ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมขุดเลยเพราะว่าคลิปขุดก็ดูกันมาเยอะแล้ว สายละเอียดสายซุยๆแบบนี้เลยพี่น้อง เห็นไหม โอกาสตุ้มแตกง่ายด้วยแต่ เนี่ยแค่เอามือโกยๆอย่างนี้ก็ขึ้น ท้าทายฝีมืออยู่เหมือนกันนะ ถ้ารากฝอยไม่เยอะจริงๆนี่มีโอกาสตุ้มแตกเยอะมากเลย ขุด สำเร็จเสร็จแล้วนะพี่น้อง อย่างที่บอก เป็นสายละเอียดอะ นี่ขนาดแค่ขุดนะรูดไปฝั่งหนึ่งแล้วดินนะ แต่ก็ไม่ถึงก็แตก ออกหมดนะมันจะรูดไปฝั่งหนึ่ง บอกกันตามตรงเลยไม่ต้องอำพรางปิดบังแต่รากฝอยมีเยอะแยะมีอ้อมมีรากนู่น ผมเสียวอีตอนจะยกขึ้นมาแล้วก็ยังต้องมาแบบตัดรากแก้ว คือตัดให้มันเรียบสวยอะพี่น้อง ถ้าแบบซับไปอย่างงี้แล้วเอาเลยอะผมจะไม่ทุกข์เลย เดี๋ยว เนี่ยอึ๊บ อย่าแตกนะ ฮึบ ฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อนนะต้องสองมือประคองช่วยกันไม่งั้นเดี๋ยวเหนื่อยเปล่า ทำการตัดรากแก้วแล้วนะพี่น้องนะ นี่ขออภัยที่เห็นเท้า ตัดรากแก้วแล้ว สารภาพ ฝั่งนี้ดินร่วงมาหน่อยนึงนี่ฝั่งนี้เลยต้องเอาเท้าหนุนไว้ คือเดี๋ยวมันจะยิงจะพังยิงจะแตกแต่ฝั่งนี้นี่ ยังไม่แตก นี่ฝั่งนี้ยังไม่แตก แล้วก็ไม่กล้ายกให้ดูไม่กล้าแกว่งแต่เหตุผลก็อย่างที่บอกนะพี่น้องอันนี้น่ะมันเป็นดินทรายละเอียดดินทรายซุยๆเนี่ย มันไม่ใช่ดินทรายเน่นเหมือนป่าที่เคยไปขุด ดินทรายป่านี่ถ้าภาษา Korat เขาเรียกว่าดินเอียด คือเวลาเหยียบเดินแล้วมันจะดังเอียดเอียดเอียดเขาเรียกดินทรายเอียด แต่ว่าถามว่ามีโอกาสรอดไม่มีนะ ว่ารากฝอยมันเยอะแล้วก็มันก็ล่าวแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวพี่น้อง มันจะร่วงออกมาเนี่ยที่เห็นเนี่ยเอาดินยัดกับคืนเนี่ย ฝั่งนี้ด้านหลังไม่ล่าวแต่ผมไม่กล้าลุกคือเดี๋ยวจะมัดก่อน มัดให้เรียบร้อย ไหนๆก็ขุดแล้วนะเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปรุ่นกันรอดไม่รอด แต่ผมในจากประสบการณ์นะมันรอดอยู่ ถ้าแบบใจเย็นนะคือซื้อไปแล้วก็ไปวางไว้ก่อน สักเดือนหนึ่งอะไรหนึ่งให้มันแข็งแรงให้ดินมันเซฟตัวแล้วค่อยแกะตุ้มออกปลูก ในดินปลูกที่ท่านมีไม่ว่าจะเป็นใบก้ามปูดินอะไรก็ช่างอะนะรอให้มันแข็งแรงก่อนแต่ถ้าไปแล้ว แกะเลยอะดินมันจะร่วงอย่างเงี้ยเพราะว่ามันร่วงไปแล้วฝั่งหนึ่ง ถ้าไงบางทีอาจจะยังไม่ขายหรอกยกเว้นถ้าคนไหนทำใจรับได้ แล้วก็มารับเองถึงบ้านมีความรู้นะถ้ามือใหม่ต้นเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำอยากให้ เอาไปเสี่ยงเท่าไรหรอกพูดกันแบบ ค้าขายกันตรงๆนะพี่น้องนะถึงมันจะ ผมก็อยากขายนั่นแหละแต่ว่าถ้าขายแล้วมันไปตายมันก็ นะเสียดายทั้งเงินทั้งคุณเสียแรงทั้งผมอะ แต่ถ้าคนไหนทำใจรับได้ก็ผมก็ <laughs> แต่มันใหญ่นะพี่น้องนะนี่นักนะส่งเนี่ย ใส่กล่องคงจะส่งไม่ได้เหมือนต้นที่แล้วอะต้องมาดูเอง เดี๋ยวผมมัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้องทำการห่อตุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกนะ ฝั่งนี้ดินมันจะร่วงล่าวไปฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งนี้ ไม่ร่วงไม่ล่าวนะ รากก็เยอะ แล้วแต่ว่าอย่างที่เหตุผลที่บอกอ่ะมันเป็นดินทรายละเอียดผมยกแกว่งตุ้มแต่แนวแต่แนวแต่แนวอย่างเมื่อก่อนไม่ได้นะตัวนี้ไม่กล้าเสี่ยง ถึงมันจะไม่สวยมากแต่มันก็ โอเคอยู่นะมันก็พอก้อมแก้มนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไหนๆก็โคตรแล้วก็พยายามถนอมมัน นี่ผมก็ทำการรัดตุ้มเนี่ยหนาพอสมควรเลย เนี่ยเดี๋ยวไปรดน้ำใส่ยาเร่งราก ทำกรรมวิธีการปลูกนี่เราก็ได้ไม้ทรงประมาณนี้นะพี่น้องนะ นี่ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดคัดกิ่งตรงไหนต้อง คือหาแสงหาเงาให้พี่น้องได้เห็นเห็นไหม นี่จะได้ไม้ประมาณนี้นะพี่น้องนะ ฝั่งนี้ไม่แตกนี่ฝั่งนี้ร่วงไปหน่อยก็เลยต้องรัด ผมจะกลัวแตกก็อีตอนที่จะขับออกจากไร่นี่แหละเพราะว่าผมใช้มอเตอร์ไซค์ <laughs> ชื่อใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์มัดไปเลยต้องรัด เยอะสักหน่อยนึง คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องสำหรับการขุดตะโก โครงสร้างจากป่าตะโกแคระตะโก จั่วป่าก็แล้วแต่ใครถนัดเรียกนะแต่ผมพยายามจะเรียกคำว่าตะโกจั่วป่า <laughs> แต่บางทีมันก็ชินปากนะพี่น้องเนาะ ไปจริงๆนะพี่น้องไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf หามุมหล่อสวัสดีครับผม โอ้หนักใช้ได้นะพี่น้อง ยิ่งเป็นดินทรายยิ่งหนัก